แล้วก็ขอเทวดาอุทิศให้เทวดาที่ครูเดียวเห็นน่ะ ขอเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเพราะว่าเขาจะได้ยกโทษและให้อภัยลองทำดูเดี๋ยวมีอะไรดี ครูเดียวไม่เปิดเยอะ กรรมเยอะกรรมเยอะ แต่ว่าแต่เดี๋ยวเปิดเท่านี้แหละให้ครูเดียวเห็นหลายๆอย่างคุณพ่อทำตามที่ครูเดียวบอกเริ่มจากตัวเองก่อน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับครูเดียวอีกแล้วนะคะในรายการสายมูกับครูเดียวค่ะวันนี้นะคะครูเดียวพาทุกคนนะคะไปแบบชิลๆเหมือนเดิมค่ะกินเที่ยวมูกับครูเดียวนะคะวันนี้นะคะครูเดียวจะพาทุกคนไปบ้านลูกศิษย์ครูเดียวค่ะไปทำอะไรล่ะคะต้องตามครูเดียวมาค่ะจะได้รู้ว่าไปทำอะไรนะคะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ตอนนี้นะคะครูเดียวถึงเมืองกาญแล้วนะคะ ตอนนี้ครูเดียวกำลังจะเดินทางไปที่บ้านของลูกศิษย์ครูเดียวนะคะเป็นลูกเพจค่ะสายมูกับครูเดียวนะคะแล้วเขาทักครูเดียวมาใน inbox นะคะทักมาเกี่ยวกับว่าจะดูดวงกับครูเดียวจะถามครูเดียวว่า ดูดวงยังไงดูได้ไหมแก้อะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถึงได้รู้ว่าอ๋อ น้องเขามีปัญหาอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่า บ้านเขาอะเคยเป็นบ้านที่มีเงินแล้ว ทำเกี่ยวกับโรงงานน้ำปลา แล้วปรากฏว่า คุณพ่อเขาอะให้เหมือนมีพราหมณ์มาตั้งศาลพระภูมิแล้วปรากฏว่าพราหมณ์เนี่ยบอกให้เอาทองอะไปใส่ในฐานใต้ฐานพระฐานนะคะใส่เยอะๆเลยแล้วปรากฏว่าพ่อเขาก็ใส่ไปวันดีคืนดีพอหลังจากที่ตั้งศาลไปชีวิตบ้านน้องเขาก็ แย่ลงนะคะ แย่ลงมากเลยอะแล้วปรากฏว่าพ่อเขาก็เลย เอาค้อน ไปทุบศาลพระภูมิแล้วก็เอาทองขึ้นมาใช้ ปรากฏว่าหลังจากนั้นพ่อเขาก็เหมือนกับมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครูเดียวได้ดูดวงน้องเขาถึงได้รู้ว่าน้องเขาเป็นเด็กดีมากๆเลยค่ะแล้วมีอยู่ประโยคนึง น้องเขาพูดกับครูเดียวบอกว่าเขาอยากบวชอยากบวชนานๆบวชเยอะๆอะไรเงี้ยก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงอยากบวชเขาก็บอกเหตุผลว่าว่าที่เขาอยากบวชเพราะอะไรพอครูเดียวฟังแล้วครูเดียวแบบ เฮ้ยมันใช่เลยอ่ะคือเนื่องจากครูเดียวไม่มีครอบครัว ครูเดียวไม่มี ลูกดังนั้นเนี่ยครูเดียวไม่มีโอกาสที่จะมีลูกชายมาบวชให้อยู่แล้วนะคะดังนั้นพอเราเจอเด็กที่ดีอ่ะเป็นเด็กที่ดีมากแล้วก็บุญกุศลกับการที่เป็นเจ้าภาพบวชเนี่ยมหาศาลเลยนะแล้วยิ่งน้องเขาประพฤติดีด้วยเราเป็นเจ้าภาพบวชให้เขายิ่งครูก็เลยบอกเพียรเลยว่าเดี๋ยวครูเดียวเป็นเจ้าภาพบวชให้เพียรไม่ต้องกังวลเลยไปบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวครูเดียวรับผิดชอบหมด เงินที่ดูดวงมาเนี่ยครูเดียวจะให้น้องเขาได้บวชตามที่ใจเขาปรารถนาวันนี้ที่มาเนี่ยก็คือเอาของที่ต้องใช้คือพวกชุดเครื่องบวชที่ครูเดียวซื้อมานะคะจัดเต็มเลยนะเอามาให้น้องเขาก่อนแต่ว่างานน้องเขาจะมี วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะคะเด็กคนนี้น่าสนับสนุนมากเลยก่อนอื่นเลยครูเดียวสนับสนุนเรื่องบวชเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะได้เกาะชายผ้าเหลืองด้วยคนที่จะบวชได้เนี่ยที่จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะแต่ต้องอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ก็ต้องถือครองศีลให้ได้สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อแล้วการที่จะบวชพระครูเดียวมีเทคนิคนะเชื่อไหมมีพระหลายๆรูปนะที่เป็นลูกศิษย์ครูเดียวเนี่ย ไปบวชพระแล้วก็โทรมาขอฤกษ์อย่างของน้องเพียรที่ครูกำลังจะบวชให้เนี่ย ครูก็ให้ฤกษ์นะฤกษ์ดีมากฤกษ์ที่เหมาะกับดวงเขาด้วยแล้วก็ขอฤกษ์สึก ครูเดียวก็จะไล่บอกว่าทำไมไม่ไปขอหลวงพ่อขอหลวงตาไปขอที่วัดมาขอครูเดียวแต่คือด้วยความที่เขาเชื่อศรัทธาตัวครูเดียวศรัทธาพ่อปู่เนาะเขาก็มาขอฤกษ์ครูเดียวกันแต่ครูเดียวก็จะบอกทุกคนเลยนะคะทุกคนจำไว้เลยนะ หลายๆคนที่ทำไมบวชแล้วแบบจริงๆบวชแล้วมันต้องดีใช่ไหมทำไมบางคนบอกสึกออกมาแล้วชีวิต แย่จังอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่า ฤกษ์สึกสำคัญ แล้วที่สิ่งสำคัญที่สุด ตามญาณที่ครูเดียวรู้ในตัวครูเดียวนะไม่มีใครบอก ก็คือว่า ตอนที่จะสึกอ่ะ การที่เราจะทำพิธีตอนสึกอ่ะช่วงกี่โมงก็แล้วแต่ เราต้องตั้งจิตขอหนึ่งข้อ เราจะขออะไรก็ได้ขอหนึ่งข้อแต่บางคนตั้งจิตไม่เป็นไงขอไม่เป็นพอขอไม่เป็นก็แบบจิตฟุ้ง ออกมามันก็เลย ยังไม่สำเร็จบางคนบวชแค่สิบวันนะออกมาชีวิตเปลี่ยนบางคนบวชเป็นปีสึกมาชีวิตกลับแย่ลง ก็มีอีกแล้วก็ต้องดูด้วยว่าตอนที่เราอยู่ในวัดน่ะที่เป็นพระ ที่เราบวชเป็นพระตอนอยู่ในวัดเราปฏิบัติตัวยังไง การบวชเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะชีวิตเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี่อยู่ที่การบวชจริงๆแล้วมีบางคนเห็นไหม ชายสามบวชเคยได้ยินไหมชายสามบวชคือการบวชแบบหลายรอบ บวชสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาว่าไม่ดี ชายสามบวชไม่ดี โค้งที่มีต้นไม้สวยๆป่าเยอะๆ แต่ แต่ว่าภูเขาลูกไหนไม่รู้นะภูเขาลูกไหนไม่รู้นะ
ตรงนั้นมันจะสัญญาณ
เนี่ยสัญญาณกำลังจะเริ่มหายแล้วล่ะเพียร เงียบไปเลย เพียร เพียร เพียรได้ยินครูไหมลูก แล้วแล้วเพียรเพียรก็คงสลายตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็จะดูว่าเราจะไปถึงบ้าน เพียรไหมนะคะ เพราะเขาไม่ได้ปักหมุดมาที่บ้านด้วยนะคะ โอ้โหทางเข้าบ้านเพียร อ้าวตอนนี้เราถึงบ้านน้องเพียรเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำบุญต้องรุยนิดนึงนะคะ มาถึงสวัสดีค่ะ คุณพ่อป่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะอะไรวันนี้เดี๋ยวเอาของมาให้ เอามาให้เลย แล้วก็คุยกับพระอาจารย์หรือยังลูก
เรียบร้อยแล้วครับ
พระอาจารย์ว่าไง วันนั้นเลิกดีมากเลยนะวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
ก็ ครับ
ครูเดียวบอกเลยครูเดียวหาเลิกให้หนูดีมากเลย วันนั้นเป็นวันที่เขามีงานบวชเยอะมากเลย ที่ในกรุงเทพครูเดียวได้การ์ดมาเต็มเลย
ครับ
มีเชิญมาเยอะมากแต่เลือกมาเป็นเจ้าภาพให้เพียร เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายพีรวัฒน์คำมณีครับ ชื่อเล่นชื่อเพียรครับ
แล้วเพียรรู้จักครูเดียวได้ไงลูก
เจอในเพจครับ
อืม
แล้วก็ดูรายการเอ่อ
คำผีบอก
ใช่ครับคำพี่บอก
อ๋อ The Ghost Talk ก็เลยเจออืม
ครับ ใช่ครับ
ทักมาทำไม ดูดวง
ดูดวง
ดูดวง จะดูดวงกับครูเดียว
ครับ
แล้วเป็นไงแม่นมั้ยเดียวแม่นมั้ย
แม่นครับ
แม่นจริงป่ะ
จริงครับ
จริง เป๊ะเลยป่ะ
เป๊ะครับ <laughs> ตรงชีวิตก็ลำบากอะครับชีวิต
<laughs> ครูเดียวทักเลย
ครับ ทัก
ทักมาเป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับลำบากจริงๆครับ
<laughs> หลายแล้วก็หลายเรื่องเลย
แล้วก็ต้องเหนื่อยครับต้อง
ต้องเหนื่อย แล้วเหนื่อยจริงไหม
ครับ เหนื่อยจริงครับ
<laughs> เหนื่อยจริงเลย โดยที่ครูไม่รู้จักเพียรมาก่อนเลย
ใช่ครับ
ทักมาเป๊ะเลยอืม
ครับผม
แล้วก็ทำไมทำไมถึงอยากบวชลูก
ก็ตั้งใจไว้นานแล้วครับ ผมอยากบวชนานแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่มีทุนไม่มีอะไรที่ว่า
อืม
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนเนี้ยที่ตั้งใจไว้ว่าอยากบวชที่วันนั้นบอกครูเดียวไว้ว่าอยากบวชเท่าไหร่ กี่เดือน
ตอนแรกว่าเจ็ดเดือนแต่ว่าผมอยากไปเรียนร้องเทศร้องแร่ด้วยก็ว่าจะยาวเลยครับ
หมายความว่าจะบวชยาวเลย
ครับ
ไม่สึกแล้ว
ก็อาจจะสึกครับแต่ว่า
จะสึกไหมหรือว่าไม่สึก
ก็เรื่อยๆครับ
บวชเรื่อยๆ
ครับ
อ๋อระหว่างที่ห่มผ้าเหลืองก็คือจะลองเทศด้วย
ใช่ครับเทศแร่
โอ้เยี่ยมมากเลยอนุโม
เป็นนักเทศครับ
ครูเดียวอนุโมทนาบุญล่วงหน้าสาธุเลยลูก อ๋อลืมบอกไปว่าน้องเพียรเขาร้องเพลงอีแซวได้
เพลงค่อยเพลงบ้าน
แหล่ได้อ้อฉ่อย พวกเป็นเพลงพื้นบ้านเนาะ
ครับ
นะ ดังนั้นเดี๋ยวร้องโชว์นิดนึง
ได้ครับ เอิงเงอชาเอิงเอยว่าคือผมมีปืนอยู่หนึ่งกระบอกนับเป็นปืนสั่งนอกไม่ได้สั่งใน เป็นมรดกที่ตกทอดมาก็ตั้งแต่ครั้งบิดาและผมมอบให้เอชาเอชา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 น้อยแม
โอ้โห
่
สุดยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวแนะนำคุณพ่อก่อนสวัสดีคุณพ่ออีกครั้งนะคะ ค่ะ คุณพ่อเป็นไงบ้างที่เออลูกชายอยากบวช
ก็ดีใจครับ
ดีใจมาก
เพราะว่า เขาเลยบวชมา
นานแล้วเนาะ
นานแล้วครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละเพียร
ตอนนี้ก็ปีนี้ก็ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่อ๋อเลยมาสี่ปีแล้ว
ครับเลยมาสี่ปีแล้วครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างที่ครูเดียวมาเป็นเจ้าภาพให้
ดีใจครับ
อืมอนุโมทนา
เพราะว่าเราไม่มีทุนที่จะบวชเลยครับ
ไม่เป็นไรเลยพอวันนั้นน้องพอดีวันนั้นน้องเขาบอกครูเดียวตอนดูดวงว่าอยากบวชครูเดียวเห็นแล้วแบบน้องเขามีความตั้งใจแล้วดูในดวงแล้วเขาเป็นเด็กดีคือการพูดการจาเขาเรารู้ได้ว่าเป็นเด็กดีแล้วมีความตั้งใจครูเดียวอยากสนับสนุน
ครับ เขาไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่เลยครับ
อ่าครูเดียวดูทราบค่ะคุณพ่อดูดวงก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นคนยังไงครูเดียวเห็นก็รู้แล้วก็เลยอยากสนับสนุน
ครับ <chuckles> ครับ
คืออยากให้น้องเขาได้บวช
ครับ
สมความตั้งใจแล้วคุณพ่อคุณแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองด้วย
ครับ
ครูเดียวก็เลย เต็มที่เลยเคลียร์งานอื่นเลยนะในสามสิบวันต่อเดือนน่ะ มีคิวทุกวัน ต้องทำพิธีเอ่ยดูดวงหรือไม่ก็มีงานอื่นเยอะมากวันนั้นคือครูเดียว มาเป็นเจ้าภาพให้แล้วก็คือฟรีทั้งวันเลยวันนั้นคือตั้งใจเลย นะคะคุณพ่อไม่ต้องห่วง
ครับ
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างครูเดียว ร่วมทำบุญหมดเลยคุณพ่อไม่ต้องกังวลนะคะอย่างน้อยคุณพ่อได้เห็นชายผ้าเหลืองลูกคนนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
วันนี้ว่าจะไม่ดราม่าแล้ว
ครับ
<laughs> คุณพ่อจะเริ่มดราม่าแล้วครูเดียวก็จะเริ่มดราม่าแล้ววันนี้ตั้งใจจะไม่ดราม่านะคะวันนี้มาเพื่อจะมาเยี่ยมบ้านแล้วเอาของเดี๋ยวเราไปดูของกันก่อน อันนี้ครูเดียวเอามาให้ส่วนหนึ่งก่อนเดี๋ยววันที่บวชเดี๋ยวเอามาอีกอันนี้คืออันนี้คือหลักๆที่ ที่หลวงพ่อลีดมาให้แล้วเพียรส่งมาให้ครูเดียวเนาะเนี่ยครูเดียวเอามาให้ครบเดี๋ยวเราเช็คของกันว่าครบไหมอ่ะ อันนี้เสื่อ
ครับ
ที่จดมาเนาะ มีเสื่อที่บวชด้วย อันนี้มีเสื่อรองแล้วก็มีผ้าไตรลูก ไตรรู้สึกครูเดียวเอาไตรมาทั้งไตรมีไตรหลักมาด้วยแล้วก็ไตรอาศัย
อ๋อ
อืมไตรอาศัยด้วย มีผ้าแต่ว่าตัวที่เนี่ยมีไตรทั้งหมดสามไตรลูกนะไตรของหนู ตามจำนวนที่หนูบอกก็คือความสูงสองเมตรเนาะแล้วก็มีหมอนมีปิ่นโตมีมุ้งมีครบชุดบวชเลยลูกครบแน่นอนบาทเบิดมีหมดเลยขาดเหลืออะไรเพียรโทรบอกครูเดียวนะคะสบายใจยัง
อย่างดีเลย
สบายใจแล้วครับ
ได้บวชแน่นอนแล้วเดี๋ยววันงานเดี๋ยวครูเดียวเอาปัจจัย
ได้บวช
ใส่ซองพระคู่สวด แล้วก็หลวงพ่อแล้วก็พระแต่ละรูปตามนั้นใช่เป็นเป็นพระคู่ลำดับแล้วของน้องชายอยู่เท่าไหร่แล้วลูก
พระลำดับ ครับ สิบเก้าเลยครับ
สิบเก้าอ๋ออีกปีหน้าก็ได้บวช
ครับ
ดีแล้วลูกพี่ถ้าบวชเราก็ตั้งใจนะลูกอยู่ในพระพุทธศาสนาอยู่ในผ้าเหลือง
นี่เขาก็ท่อง
เนาะ เยี่ยมมากเลยท่องบทอืม
ท่องทุกคืนเลย <chuckles>
แล้วก็ครองศีลให้ได้สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อโดยที่ไม่ให้หลุดเลยลูกแล้วปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ
อืม ครับ
รับรองชีวิตดีแน่นอนเชื่อครูเดียว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราได้คุยกันเดี๋ยวตอนศึกจะศึกก็บอกครูเดี๋ยวครูให้เลิกศึก
อย่าง
อืม
เราตั้งพระหันหน้ามาทางนี้ถูกต้องไหมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนมีไหมมีศาลพระภูมิไหมเพราะว่าจริงๆวันนี้มา
มีแต่ผมเอาออกไปเพราะว่า
วันนี้มาถ่ายรายการไม่ได้ดูดวงแต่เดี๋ยวแถมให้ <laughs> เดี๋ยวดูฮวงจุ้ยให้เอา
ครับ ยังไม่ได้ตั้ง ครับ ครับ
เดี๋ยวไม่มีเจ้าที่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงขออนุญาตขออนุญาตก่อนขออนุญาต จริงๆนะคุณพ่อครูเดียวไม่ได้ตั้งใจจะมาดูดวงเลย
ครับ
วันนี้ถ่ายรายการไม่ได้บอกปู่ไว้
ครับ
บอกปู่ว่ามาถ่ายรายการขออนุญาตนะคุณพ่อนำเข้าไปได้เลยค่ะเปิดไฟได้ไหมคะมีไฟไหมเอ่ย
ครับ นี่ครับ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวก่อนมันเดี๋ยวครูเดียวอยู่แค่พรอบเนี่ยด้านหลังเป็นอะไร
ห้องนอนครับ
ห้องนอนใช่ไหมคะอ่ะ
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะการตั้งพระนะคะอันนี้เพียงเขาตั้งเพื่อออกประตูบ้าน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่จริงๆถ้ามันให้มันมีพลัง คุณพ่อก่อนอื่นอ่ะคุณพ่อต้องเคลียร์บริเวณบ้านก่อน
อ๋อครับ
ต้องเคลียร์ของออกการที่
อืม
เงินทองจะเข้ามาบ้านเราได้อ่ะ มันต้องไม่รก ตั้งแต่ประตูหน้าบ้านต้องไม่รกของไม่รกเนี่ยคุณพ่อคุณเดียวเห็นของค่อนข้างรกเลยอ่ะรกมากคุณพ่อต้องจัดให้เป็นระเบียบ
อืม โอ้ใช่ใช่ ครับ
จริงๆเพื่อ แล้วก็ครูเดียวแนะนำนิดนึงว่านอกจากจัดของให้เป็นระเบียบแล้วอ่ะต้นเมืองต้นไม้ก็ต้องตัด
ปกติผม
ไม่ให้รก
ผมครับ
จริงๆพระเราไม่ต้องขยับก็ได้แต่แค่ เราคอยถวายน้ำทุกวันอันนี้เหนือใช่ไหม
ครับ
มันออกก็อยู่นี่พระหันหลังบ้านก็ไม่ได้ มันต้องออกหน้าบ้านมันก็ safe zone สุดก็ต้องทางนี้ทิศนี้แหละเพราะว่าไปทางหน้าบ้านไม่ได้เพราะว่าเป็นทิศตะวันตก
ครับ
ถ้าทิศใต้ยังพอยอมครูเดียวยอมได้ทิศเหนือยอมได้แต่ต้องตะวันออก
อ๋อ
ตะวันออกดีสุดแล้วก็ห้ามพิงห้องน้ำและห้ามอยู่ใต้คาน
ครับ อ๋อ
แล้วก็จริงๆอ่ะโต๊ะที่ตั้งพระไม่ควรเป็นตู้ เพราะตู้คุณพ่อมีการดึง
อ๋อ
ดึงลิ้นชักอ่ะเปิดปิดน่ะ
อ๋อครับ
มันสั่นสะเทือนไงพระต้องอยู่ในที่ที่มันมั่นคง
ครับ
อยู่บนโต๊ะที่ไม่มีการขยับตู้หรือชั้น
โอ้ต้องซื้อโต๊ะมาใหม่
เออที่ที่ไม่มีการขยับไม่
อืมครับ
โต๊ะที่ขาที่ตั้งงอกแงกงอกแงกก็ไม่ได้นะคะต้องตั้งแบบที่มันมั่นคงมันคือความมั่นคงของคนในบ้าน
ครับ
เนาะการที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุ้มครองเราท่านต้องอยู่ที่มั่นคง
แล้ว ผมเคยไปดูเขาบอกว่าพระไม่ถูกกัน
องค์ไหนที่ไม่เข้ากันไหนบอกคุณครูยังไม่เห็นเลยพระคุณพ่อจริงๆอ่ะพระที่เป็นประธานของบ้านคือพระพุทธชินราช แต่
อ๋อครับ
พระพุทธชินราชคุณพ่อองค์เล็กไง
ใช่ใช่
จริงๆต้ององค์ใหญ่คุณพ่อไปหาฐานอ่ะดังนั้นคุณพ่อกับเพียรอาจจะต้องไปซื้อโต๊ะไม้เล็กๆเนี่ยโต๊ะไม้ที่มันซื้อที่ตามร้านสังฆภัณฑ์น่ะ
ครับ
ตั้งแล้ว เออนิมนต์พระพุทธชินราชขึ้นมาไว้อยู่สูงกว่าพระองค์อื่น
อ๋อครับครับ
แค่นั้นเอง
ได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะคุณพ่อ
ครับ
พ่อนอนหันไปทางทิศตะวันตกหัวนอนเนี่ย
ฟังนะคนโบราณบอกว่าคนส่วนใหญ่ศาสตร์จะบอกว่าให้นอนหันทิศตะวันออกที่เหนือ ครูเดียวนอนทิศตะวันตกนะ
ครับ
ยิ่งนอนยิ่งรวย
อืม
สำหรับทิศครูเดียวไม่สนใจทิศ เพราะบางครั้งดวงเรามันถูกบังคับด้วยที่นอนแล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้ คือบ้านบ้านเล็กบ้านเก่าไม่ซีเรียสตามฮวงจุ้ย ซีเรียสคือความสะอาดและรก เมื่อไหร่ที่ของมีรกปิดประตูหน้าบ้านเงินทองก็ไม่เข้า
ครับ
ลองปรับเปลี่ยนตามที่ครูเดียวบอกเดี๋ยวเพียรบวชก็ดีแล้วเชื่อครูเดียวไม่ได้ทิ้งค่ะมันมีผลมากครอบครัวแตกแยก คนในบ้านทะเลาะกันอารมณ์ร้อน
อืม ใช่ใช่
อารมณ์ร้อนแล้วบ้านนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากเลยรู้ป่ะ
อืม ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากๆเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพ่อต้องบูชาให้ถึง
อ๋อ
บูชาถึงชีวิตดีบูชาไม่ถึงชีวิตเปลี่ยนจำคำพูดครูเดียว
ครับ
ที่นี่ครูเดียวสัมผัสเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างดีมากๆรู้สึกไหมอยู่แล้วรู้ไหม
อืม รู้ครับ ครั้งหนึ่ง ผมเคยจุดธูปที่ศาลนะ
ค่ะ
ที่ที่โรงงานน้ำปลาที่นู่นนะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะโดนล้มละลาย
อืม
เราก็จุดธูปบอกตอนใกล้โพเพนะ
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกเลยว่า ก็รู้แล้ว
อืม
เสียงกังวานเลยนะ
มาบอกเลย
ครับ
ก็รู้แล้วเขาว่าเราใช่ไหมว่ารู้แล้ว
บอกเลย ทีนี้ใช่ผมโมโห ผมเอาไม้โครื้อศาลเลย
อืม
ผมเลยเอาออกหมดเลย รวมทั้งที่นี่ด้วย
อืม อ
เป็นอืย่างนั้น
ม อ๋อคุณพ่อเนี่ยทำผิดทำผิดอย่างมหันต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นสิ่งที่เราล้อเล่นไม่ได้
ครับ ทำผิด ใช่ ใช่
เพราะมันเป็นสิ่งที่มันเหนือมนุษย์ที่เรามองไม่เห็น
เหนือมนุษย์แล้ว
ใครไม่เชื่อใครไม่เคารพใครไม่ศรัทธาแต่ต้องไม่ ลบหลู่
ใช่อะดิผมบอก
การที่คุณพ่อเอาสิ่งที่ไปทุบไปอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการลบหลู่
แล้วมีอยู่ครั้งมีอยู่ครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้ขอขมาท่านด้วย
ผมเอาสว่านไปเจาะศาลฐานนะ
อืม
ศาลใหญ่นะ
อืม
เอา
เอาทอง
จะเอาจะเอาทองออก
อืม
ปรากฏว่าลูกชายอ่ะ คนเนี้ย ตัวหน่อยเดียว เดินไม่ได้เลย
อืม
เดินไม่ได้ ผมก็ส่งโรงพยาบาลที่เมืองกาญ
อืมอืม
เสร็จแล้วก็ไม่หาย
อืม อืม
ก็เลยไปตามคนที่ตั้งศาลมา แล้วก็เอาทองอะแปะที่ฐานศาลนะ
อืม อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาของ มาขอขมา
อืม
พอพอจุดธูปอะลูกชายเดินได้เลย
อืม
ที่นู่นนะ
เห็นไหม
ที่นู่นนะ
เนี่ยคือสิ่งที่เหลือเชื่อคุณพ่อ
เหลือเชื่อ
ครูเดียวเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณพ่อบางครั้งคุณพ่อไปเล่าคนอื่นฟังคนที่เขาไม่เชื่อคือเขาก็ไม่เชื่อเนาะอันนี้มันเป็นความเชื่อแต่ครูเดียวเชื่อเพราะครูเดียวประสบกับตัวเองมาหลายเรื่องที่เจอลูกศิษย์เป็นยังไงอย่างคุณพ่อเล่าเงี้ยครูเดียวเชื่อเพราะตัวเองเองก็เจอเรื่องสิ่งเหลือเชื่อกับชีวิตตัวเองเยอะมากๆมันก็เลยทำให้ชีวิต
ครับแต่เรื่องจริงเลย ครับ ใช่ใช่ แค่นั้นเอง
บ้านคุณพ่อก็เลยดาวลงตกลงเลยแล้วก็กรวดน้ำคุณพ่อ
ครับ
ให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่นี่
ครับ
เขาต้องการบุญจากคุณพ่อลองทำดูเดี๋ยวมีอะไรดี ครูเดียวไม่เปิดเยอะ กรรมเยอะกรรมเยอะ แต่ว่า
ใช่กรรมเยอะ
แต่เดี๋ยวเปิดเท่านี้แหละ ให้ครูเดียวเห็นหลายๆอย่าง คุณพ่อทำตามที่ครูเดียวบอก เชื่อครูเดียวเดี๋ยวมีอะไรดีขึ้น อดทนอีกนิดนึง เดี๋ยวครูเดียวขอตัวก่อน เพราะว่าต้องไปถ่ายอีกหลายรายการ โชคดีค่ะ เพียรมีอะไรเดี๋ยวคุยกับครูเดียว ว่าต้องอะไรเพิ่มอะไรยังไง เดี๋ยวเราคุยกัน โชคดีนะคะ คุณพ่อ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันงาน
ครับ
สวัสดีค่ะ อย่าคิดมากเนาะ ทำใจให้สบายสู้ๆค่ะ ชีวิตคนเราต้องสู้ <laughs> ครูเดียวยังต้องสู้เลย
ครับครับ